สวัสดีครับ Mooji Films นะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับกล้อง อีกตัวหนึ่งที่กำลังนิยมในขณะนี้ครับก็คือเจ้าตัว Olympus 35DC นะครับ ตัว Olympus 35DC เนี่ยเป็นกล้องในระบบ Rangefinder นะครับมาพร้อมกับเลนส์40 มิล f 1.7 นะครับซึ่งตัวนี้จะให้ รูรับแสงค่า f มาค่อนข้างที่จะกว้างนะครับสามารถถ่ายได้ในแทบจะทุกสภาพแสงนะครับ แล้วก็หลักๆกล้องตัวนี้จะเป็นระบบออโต้นะครับใช้ฟิล์มขนาด135ซึ่งเป็นขนาด มาตรฐานครับสามารถหาซื้อง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ สำหรับข้อดีเด่นๆของเจ้าตัว Olympus 35DC นะครับก็คือ จะเป็น Rangefinder ที่มีขนาดเล็กสามารถพกพาได้ง่ายครับแล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจะหัดเล่นหรือว่าคนที่เกียจ ปรับอะไรมากมายอยากจะกดถ่ายหรือว่า ไม่ต้องการปรับฟังก์ชันอะไรมากมายตัวนี้ก็จะเหมาะเพราะว่ามันจะเป็นกล้องที่แบบว่าเรียกจะแบบ เรียกได้ว่าเป็นระบบ Full Auto อะไรก็ว่าได้ก็คือเราแค่ปรับแค่ การโฟกัสวงแหวนโฟกัสแล้วนอกนั้นกล้องจะเป็นตัวเลือกปรับให้เราเองนะครับ ซึ่งเด่นๆตัวนี้เลยที่ผมชอบมากก็คือจะเป็นตัวเลนส์ที่เนื้อเลนส์ค่อนข้างคุณภาพดีแล้วก็ให้เลนส์ที่มีรับแสงกว้างเพราะฉะนั้นภาพที่ได้เนี่ยค่อนข้างจะ มีมิติแล้วก็ มีความชัดลึกชัดตื้นที่ค่อนข้างเด่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้วยความที่กล้องมันเป็นระบบออโต้เนี่ยดังนั้นตัวนี้เขาถึงเพิ่มปุ่ม ตัวด้านหลังนะครับปุ่ม Backlight Control นะครับ BLC ตัวนี้จะช่วยในการชดเชยแสง นะครับทำให้ แสงที่วัดได้เนี่ยมีความสว่างมากกว่าปกตินะครับช่วยในเรื่องของการที่เราจะไปถ่าย ย้อนแสงหรือว่าถ่ายในสถานที่ที่มีแบบแสงสว่างได้ค่อนข้างมากครับซึ่งเป็นการแก้ไขในส่วนของ สภาพแสงได้ดีครับ มาดู ขนาดของตัวกล้องนะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวผมจะลองเทียบกับขนาดของ iPhone 5 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของความยาวนะ ความกว้างนี้นะไม่ก็ถือว่าเป็นขนาดกล้องขนาดเล็กเลยครับ สามารถพก พาใส่ในกระเป๋าเป้อะไรเงี้ยได้อย่างสบายเพราะว่า ไม่ได้มีความ หนาหรือว่าอะไรกับกันมากมาย ครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของปุ่มต่างๆของตัวกล้องนะครับกลไกต่างๆเริ่มด้วยตัวด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของก้านกอฟิล์มครับใช้สำหรับเวลาเราต้องการกอฟิล์มตอนที่เราถ่ายหมดม้วนแล้วเนาะ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มตรงนี้จะเป็นที่ hot shoe สำหรับใส่แฟลชเสริมนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม ชัตเตอร์เนาะตัวนี้เป็นก้านสำหรับขึ้นฟิล์มนะครับ แล้วก็ตัวเลขนับฟิล์มจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะที่เป็นตัว S ขึ้นอยู่ ครับ หลังมาก็ช่องมองตัวนี้จะอยู่ในด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นช่องมองแบบ Viewfinder นะครับแล้วก็จะมีปุ่มตัว ชดเชยแสงที่เราได้พูดกันไปตอนต้นก็คือจะเป็นตัวนี้นะกดควบกันเวลาใช้งานก็คือกด ค้างไว้พร้อมกับตอนที่จะถ่ายนะครับ ข้างนี้ก็เป็นสำหรับปลั๊กสำหรับ เสียบแฟลชเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็มีตัว ด้านหน้าตัวด้านหน้าจะเป็นในส่วนของตัว ขาสำหรับตั้งเวลาถ่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นส่วนของการตั้ง ISO นะครับวิธีการปรับตั้ง ISO ก็คือ ตัวหน้าเลนนะครับแล้วหมุนให้ตัวหน้าเลนยื่นออกมาจากสุดแล้วเราก็มันจะมีเฟืองด้านในนะเราสามารถหมุน ได้เลยหมุนปรับแล้วตัวเลขก็จะเปลี่ยน ครับ ซึ่งปรับได้ตั้งแต่ สูงสุด800นะครับแล้วก็ น้อยสุดก็คือ เห็นนะ25นะครับ ส่วนต่อมาด้านล่าง ตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับใช้เวลากดกอฟิล์มครับส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของแบตเตอรี่นะครับซึ่งเราสามารถ แกะได้ง่ายโดยใช้เหรียญ บาทหรือว่าเหรียญ2บาทนี่นะครับหมุนขันที่ตัวนี้ได้เลยตัวนี้ก็สามารถใช้เป็นฐานรุ่นปัจจุบันได้อย่างพวก LR44 หรือว่าฐานเม็ดกระดุมพวกนี้ใส่ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวิธีการใส่ฟิล์มตัวนี้นะเรามาดูวิธีการเปิดฝาหลังก็คือง้างมันจะมีขา ด้านล่างครับแล้วก็แค่ง้างออกมาปุ๊บฝาก็จะเด้งออกมาเปิดได้เลยเนาะ วิธีการตัวนี้ก็คือต้องใส่ม้วนฟิล์มลงด้านนี้ก่อนนะครับให้ลงร่องก่อน หลังจากนั้นก็ดึง ง้างตัว แผ่นฟิล์มมาไว้ข้างหนึ่งนะสอด เข้าไปในแกนด้านในสุดนะครับ ขึ้นฟิล์มนะครับแล้วก็ดูลักษณะว่าถ้าฟิล์มมัน ตึงเนี่ยเราก็ ปิดฝาได้เลยครับ ก็กดถ่ายไปก่อนนะ วิธีการสังเกตว่า ฟิล์มใส่ถูกต้องไม่หลุดออกจากตัวแกนด้านในนะครับคือฟิล์มมันเดินไปอย่างถูกต้องเนี่ยก็คือให้เราสังเกตว่า พอเราขึ้นฟิล์มทุกครั้งเนี่ยตัวแกนด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะหมุนตาม นะอย่างนี้นะ ดูนะ แล้วตัวเลขนับฟิล์มก็จะเดิน อย่างนี้ก็ขึ้นมาที่4หลังจากนั้นถ้าเกิดเราถ่าย จนหมดม้วนแล้วเนี่ยวิธีการกอฟิล์มออกนะครับก็คือปกติเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถหมุนย้อนกลับมาได้ครับเพราะว่าลักษณะการเดินของฟิล์มเนี่ยคือจะเดินไปทางด้านขวาด้านเดียวนะครับวิธีการที่จะกอฟิล์มก็คือเราต้องกด ตัว ปุ่มด้านล่างนี้ก่อนนะตัวสีดำหลังจากนั้นตัวนี้ตัวกอฟิล์มก็สามารถหมุนกอกลับมาได้ เราก็ หมุนกอกลับมาเรื่อยจนรู้สึกว่าฟิล์มเนี่ยมันได้กลืนเข้าไปในม้วนฟิล์มจนหมดแล้วนะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบ เผลอเปิดฝาหรือว่า ไม่ได้กอฟิล์มกลับจนหมดม้วนนะเปิดฝาหลังเลยอันเนี้ยมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะเพราะว่าฟิล์มที่เราถ่ายเนี่ยก่อนที่เราจะส่งร้านเนี่ยไม่ควรที่จะโดนแสงนะครับเพราะว่าจะทำให้ฟิล์มที่เราถ่ายทั้งหมดเนี่ยมันเสีย สำหรับใครที่ อยากได้กล้อง เล็กๆใช้งานง่ายพกพาง่ายนะครับก็ ลองดู Olympus 35DC เนาะอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับ กล้องตัวหนึ่งสำหรับการใช้งานในลักษณะที่ไม่ต้องการปรับอะไรมากหรือว่าสำหรับ มือใหม่ที่ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับการใช้งานกล้องฟิล์มนะครับยังไงก็ลองดูเป็นตัวเลือกหนึ่งเนาะ ขอบคุณครับ